ลองดูสิจำได้ไหม เกือบยี่สิบปีแล้วนะ
โอ้โหยังเก็บไว้เหรอคะ ดูพี่ปลาสิตลกจังเฉิมเป็นบ้าเลย มีพี่ไกลหล่ออยู่คนเดียวเท่านั้นเลยนะคะ
พี่รู้ตัวว่านกจะอยู่เคียงข้างพี่ก็แต่ในอดีตเท่านั้นเอง เดี๋ยวนี้ เด็กคนนี้กำลังปลีกตัวห่างจากพี่ไปทุกทีทุกที ไม่มีวันกลับมาอยู่ข้างๆพี่อย่างนี้อีกแล้ว
พี่ไกลอย่าพูดอย่างนั้นสิคะ
ไม่เป็นไรนก พี่ทนได้ ขออย่างเดียว ขอให้นกมีความสุข แล้วก็ อย่าลืมสักอย่างได้ไหม สองตาของนกนะ เหลียวมามองพี่บ้างนะ พี่ขอแค่นี้ พี่คิดว่าแค่นี้ พี่คงมีความสุขพอ